ทำเอาหลายคนจำแทบไม่ได้กับรูปร่างหน้าตาล่าสุดของนักร้องนักแสดงหนุ่มเคน F4 วัย สามสิบหก ปี ที่เคยเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ชาวไทย ซึ่งเขายอมรับว่าสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นเพราะการใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วงช่วงวัยรุ่นจากการดื่มเหล้า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สนใจที่จะหันไปพึ่งศัลยกรรมเพื่อกระชากวัย เพราะคิดว่ามันไม่จำเป็น โดยล่าสุดหนุ่มเคนยังหันพึ่งธรรมะด้วยการมาร่วมนมัสการ ท่านพระครูวรวรรณพรเจ้าอาวาสวัดชัยสถานจังหวัดเชียงใหม่ที่เดินทางไปยังไต้หวันด้วย นอกจากลุคของหนุ่มเคน F4 ที่ทำเอาหลายคนฮือฮาแล้ว เขายังถูกแชะภาพนั่งดินเนอร์กับสาวปริศนาที่คาดว่าอายุอ่อนกว่าเป็น สิบ ปี แถมยังถูกจับตาว่าเป็นหวานใจคนใหม่ด้วยหลังเลิกรากับนางแบบสาวแม็กกี้วูเมื่อปีก่อน โดยงานนี้อดีตพระเอกดังยังรีบยืนยันกับผู้จัดการส่วนตัวว่า เขากับสาวในภาพเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น และเป็นการชวนมาทานข้าวกันเป็นเรื่องปกติ ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นเคน F4 ในเวอร์ชันล่าสุดแล้วสาวๆจะยังรักเขาเท่าเดิมหรือเปล่านะคะ